สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง
เออ
ชาแนลนะครับกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับผมบรรยากาศหลังเลิกงานกะดึกพี่น้องวันนี้กับวันศุกร์นะครับผม มาอัปเดตโอทีนะได้จากชั่วโมงแล้วนะครับผม
สาวซาซี
ได้ได้โอ้ค่อยนำมูด้วยนะ
ไม่ได้เขียนตัวป่ะ
อืมไม่เขียนนั่นเลยได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วครับผมพี่น้อง
เอาตัวนี้เอาตัวนี้ตันตัวนี้
เนี่ยก็ ตอกบัตรกลับบ้าน
ตัวตันนะ เอามันถูกมาเลย
ไอ้
เกลือเขาเลยดิห่าง หมดแล้วหรอ
มันแล้วหนึ่งแล้ว
ไปเนี่ยเลย
ได้ ฉันได้ตบเอาไว้
อ่ะหมดนี้เมียว่าเขาเอา
ตบไอ้ตบ ได้วะ กดไม่ไอ้ ป่าพานบ่วะ
เย็นเลย
ตอกบัตรบ่ได้ครับผม ได้ว่าคมได้คมบัตรลงดู
อะไร เดี๋ยวเมียว่าเขานอนเนาะ
เออเนี่ย
เ
เออ
กิดว่านะ
มันต้องระบบระบบสัมผัสต้อง
ว่าเนี่ยคมมัน
สัมผัสแบบนี้ เมืองรวดผู้ใดที่งานไกลๆนะที่ลำบากที่เราเนาะไอ้เนาะ
ไอ้ยังมีไก่
เนี่ยผมผู้ใดงานอยู่ไกลๆนะพี่น้องอันนี้จะเขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่ไสบุ ฝนตกจังซี่ก็ได้ไปเฮ็ดพักเขาเฮ็ดโอว่าไอ้
เราเห็นได้ดีด้วยต่อไป
เออ มันสิมีหลายคนอยู่เด้
ใช่ไหม
แม่นเข้ากะคือกันนะซุมนี่นะ เนี่ยโอ้ฝนตก แซงแสะแซงแสะอยู่บัดนี้ตั้งแต่เมื่อวานนี่เนาะตกตั้งแต่จะทุ่มปะสามทุ่มปะ
ประมาณ
สามทุ่มสี่ทุ่มนี่แหละ
มากินเขาบ่วะ
ฮะ
เรากินเขามากบ่วะ
โอ้ก่อนกินข้าวมันก็ตก
โอ้ก่อนกันเขาเนาะก่อนกินเขาว่าในกลางคนไม่อยู่เลย
แม่น
คือที่ทุ่ม
ยังได้กางโฮมไหม
ยังคือคือการเขาอยู่เลย
อืม นี่ก็ โอ้ใส่ปลาดุกด้วยกันนี่น่ะฝนตกมันจะ
ไปจ้าไปจ้า
โอ้ชายหัน
โอ้มันไปอันนี้ไปใส่สภาพที่ห้ามนี่ไม่ดี
บ่ จะไปนี่นะ
ไปแล้ว
มีคนมีมีมีคนไปซิดอยู่บ่
มีมีคนคนติดอยู่ผู้อย่างเพชรอันนั้นวะ
มันขี้ตาวะ
มันเฮ็ดเป็นอันกำแพงไง
ตกกันขึ้นบ่
เออ มันกันขึ้นมันเฮ็ดกำแพงขึ้นแบบสูงเลยผมตอนนั้นมันเฮ็ดใหม่น่ะ ผมตอนนั้นมันเฮ็ดใหม่กำแพงสูงเลยเฮ็ดอย่างอุ่น ก็ได้เลี้ยวอยู่
รถ รถอีหยังวะ
ที่เดียวเพิ่งในใบมันเดือนสาม
เดือนสามมาติ
สามสิบละ
อืม
สามสิบเอ็ด มีคนไปอยู่
อ่า เรียบร้อยแล้วครับผม
โอ้ข้างอยู่ดีเนาะอยากไปไปละ
เมืองรถนะครับ
มันต้องหาบัตรใต้ตัว คือ
น้ำบ่ห่งเด้บ้านเขาเนาะไอ้เนาะ น้ำระบบน้ำมันดีเด้เนาะบ้านเขาเนาะ
มันแต่มันตกแห้งหน่อยมันตกแบบรีบๆหน่อย
ตกพออันก็เทินนะ
ว่าเราพอเราพัก
พอที่ไปใส่มาใส่ก็ยากนะ
แต่แจ๊ะแต่แจ๊ะอยู่
คันตกมาเป็นหน้าเป็นต้นแล้วเสาโลดใครจะได้เนาะ
เป็นยังสันกับตกก็ดูเลยตกตกแห้ง
ครับผมไป นอนก็ห้อง
ก่อนก่อน
บอกหมายเอาหมายบ่ไป
นะ
ไป ทานได้ชิตาชิตะนี่
เป็นว่าฐานยังของผมเนี่ย
<laughs>
เอาทานมือเลย
เอาครับผมพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ซิปประมาณนี้แหละก็เป็นคลิปอัปเดต โอ ที ให้เบิ่งนะครับผม มื้อนี้ก็วันที่สิบเจ็ด สิบแปดแล้วนะครับผม ฮะ เออ ก็วันที่สิบแปดนะครับผมก็ได้ โอ ที อยู่ที่ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะครับผมพี่น้องเหลือเวลาอีกสองอาทิตย์นะครับผมเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันว่า ซอกฮอดสิ้นเดือนเนี่ยมันจะได้จากชั่วโมงนะครับผมมันจะได้ฮอดสี่สิบเอ็ดก็จะหัวหน้าบอกบ่นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายนะครับผมก็ฝากพี่น้องกดติดตามนำแน่นะ ผมก็ฝากพี่น้องกดติดตามนำแน่ด้วยครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำนะครับผู้ใดอยากถามอย่างผู้ใดสงสัยอย่างคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วค่อยไปคุยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ไปอาบน้ำนอนก่อนนะครับผมเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ